โอมชานติ คำสอนคืออาหารหล่อเลี้ยงชีวิตทางจิต ไม่มีอาหารก็ไม่มีชีวิต บาบาดึงเราเข้ามาหาท่านด้วยความเข้าใจ แต่มายาดึงเราเข้าไปหาเธอด้วยความใกล้ชิด เราต้องเข้าไปสู่การขยายความของคำสอนเพื่อความเข้าใจ เข้าใจเป้าหมายและวัตถุประสงค์ เข้าใจนัยสำคัญของวิธีการและกระบวนการ เข้าใจว่าปัจจุบันเราต้องคิด พูด กระทำเช่นไร เพื่อกลายเป็นตัวของคำสอน ยิ่งเข้าใจท่าน เราก็ยิ่งรักท่าน ยิ่งเข้าใจกัน ยิ่งใกล้ชิดกัน ยิ่งใกล้ชิดกัน ก็ย่อมกลับมาทัดเทียมเป็นเช่นเดียวกัน นี่คือวิถีชีวิตของมิตรร่วมทางที่แท้จริง วันนี้เรามีอาหารมาแบ่งปัน อาหารทางจิต เพื่อที่ทุกย่างก้าวของเราจะมีชีวิตกับมิตรร่วมทางเดียวกัน พี่น้องของฉัน โอม ชานติโอม ชานติ เป็นช่วงเวลาของการสรุปนัยสำคัญของมูลีวันนี้ วันอังคารที่ ยี่สิบเก้า มีนาคม สองพันยี่สิบสอง วันนี้บาบามีเป้าหมายที่เรานั้นจะได้รับใบรับรองของความพอใจ จากพื้นฐานของการมีทาปาเซียจากหัวใจและการมีสิทธิ์ได้รับพรจากทุกคน ใบได้ใบรับรองของความพอใจ ที่มาจากทาพาเซียจากหัวใจ และมีสิทธิ์ได้รับพรจากทุกคน ถ้าดูแค่ประโยคของพรเราเห็นอะไรคะ เห็นอำนาจการควบคุม ปกครองและอำนาจในการจัดการ เห็นการจดจำพ่อด้วยความเข้าใจ และนำวิธีการของท่านไปใช้ในการดำเนินชีวิต นนท์กำลังพูดถึงอะไร ทาพาเซียจากหัวใจ เราจะมีทาพาเซียจากหัวใจได้ นั่นคือเราจะต้องมีความเข้าใจที่แท้จริง เพราะฉะนั้นคำนี้ balance ระหว่างความรู้และโยคะ ความรู้กลายเป็นความรัก แล้วการที่เรามีความรักจากความรู้ ก็จะนำไปสู่การดำเนินชีวิต ที่เรานำสิ่งที่บาให้ไปใช้ในการกระทำ และนั่นคืองานรับใช้ เริ่มต้นจากการรับใช้ตนเอง และเมื่อรับใช้ตนเองได้จะเป็นการรับใช้ผู้อื่นโดยอัตโนมัติ เราจึงได้รับพร รับพรได้เมื่อเราทำตามสีมัด ทำตามซัตกูรูเราถึงได้รับพร ผลของการทำตามสีมัด ผลของพร เท่ากับการหลุดพ้นและการหลุดพ้นในชีวิต หลุดพ้นจากกิเลสและความไม่บริสุทธิ์ แต่การที่เราจะหลุดพ้นจากบาปได้ เราต้องเปลี่ยนจากบาปให้กลายเป็นบุญ คือต้องนำความรู้ที่บาให้มาใช้ในการกระทำ เราจะต้องมีการกระทำตามสีมัดเท่านั้นถึงจะสร้างสมบัญชีบุญสะสางบัญชีบาป เราจึงได้รับพร พรที่เรานั้นกลายเป็นเช่นพระเจ้ากลับมาเต็มเปี่ยมไปด้วยทุกคุณธรรม บนพื้นฐานของความบริสุทธิ์ ที่ทุกย่างก้าวของเรานั้นจะเป็นไปเพื่องานรับใช้ เป็นไป เป็นไปเพื่อคุณประโยชน์เสมอ ที่เราจะมีแต่ความเคารพตนเอง มีแต่ความถ่อมตน เพราะเราคือเครื่องมือของพระเจ้า มีสำนึกที่บริสุทธิ์ เห็นทุกคนคือดวงวิญญาณพี่น้องครอบครัวเดียวกัน ความรักของเราที่เป็นความรักทางจิตวิญญาณ จึงไม่เคยลดลง เพราะเรามองว่าเขาคือดวงวิญญาณ ที่พระเจ้าได้ส่งมาให้กับเรารับใช้ และถ้าเป็นดวงวิญญาณบรามิน ทุกดวงวิญญาณถูกเลือกโดยพ่อเป็นพิเศษ เพราะคุณสมบัติพิเศษบางประการของเขา สิ่งที่บอกของการที่เรามีความสามารถยกระดับตนเอง ไปถึงสภาพนี้ได้ นั่นก็คือ ดวงวิญญาณ เก้าสิบห้าเปอร์เซ็นต์ จะมีความพอใจกับเรา พวกเขามีความพอใจเพราะเราพอใจ ทำไมเราถึงพอใจ ที่เราพอใจได้ เพราะเราเข้าใจ เรารู้ค่า รู้ค่าของเวลา รู้ค่าของการกระทำ เราจึงทำให้ทุกขณะของเรานั้นอยู่เหนือการเวลา ที่จะทำให้ความคิด คำพูดและการกระทำใช้ไปในหนทางที่มีคุณค่า ในงานรับใช้ของบาบา เราจึงไม่ถูกหลอก ที่จะไปทำตามใจตนเอง ทำตามผู้อื่น และนี่เอง ทุกคนจึงให้ใบรับรองจากหัวใจของเขา และนั่นคือการกลับมาทัดเทียมกับพ่อ อีก ห้าเปอร์เซ็นต์ บาบาก็ให้เรานั้น ยังมีโอกาส ที่เราต้องสะสางบัญชีกรรมกับพวกเขา ก็ไม่เป็นไร อย่างน้อย เก้าสิบห้าเปอร์เซ็นต์ ก็เป็นฐาน ที่ทำให้ลูกนั้นกลับมาเป็นอันดับหนึ่ง ทัดเทียมกับพ่อ แล้วเราต้องรู้อะไรคะ ที่จะบรรลุเป้าหมายนี้ เราต้องรู้อะไรเพื่อทำให้บรรลุเป้าหมายของวันนี้ บาบาให้ความสำคัญกับงานรับใช้ ด้วยความรัก ยิ่งรับใช้ด้วยความรักมากเพียงใด เราก็จะเป็นอิสระจากบ่วงพันธะ บาป ความไม่บริสุทธิ์ มากเพียงนั้น และนั่นคือรายได้ คือกำไร คือบัญชีบุญที่สะสมในทุกย่างก้าวของเรา เราจึงมีความสุขเสมอ มีความสุขจากสภาพที่เรานั้นได้กลายเป็นเครื่องมือที่ทรงอำนาจในงานรับใช้ของพระเจ้า เรารู้สึกถึงคุณค่าในทุกย่างก้าวทุกลมหายใจที่ได้ให้คุณประโยชน์ เป็นจึงเป็นช่วงเวลาเดียวเท่านั้น ที่เรานั้นจะมีความสุข ความสุขเหนือประสาทสัมผัส เพราะเป็นช่วงเวลาเดียวในยุคแห่งการบรรจบพบกัน ที่เราได้รับใช้ และงานรับใช้นั้นก็เป็นไปเพื่อการรับใช้ตนเอง และรับใช้ผู้อื่นไปด้วย มันคือการยกระดับตนเอง เต็มไปด้วยพลังมากขึ้น เข้มแข็งมากขึ้น ดังนั้นบาบาจึงให้เราซื่อสัตย์และรับใช้ด้วยความรัก เราจึงจะกลับมาอ่อนหวาน นั่นก็คือกลับมาอยู่เหนือบ่วงกรรมอยู่เหนือเงาของความทุกข์ ที่เราจะเข้าใจรู้ค่าทุกสิ่ง ขอบคุณกับทุกคนทุกสถานการณ์ที่อยู่เบื้องหน้า ทำไมต้องซื่อสัตย์ เพราะเมื่อไหร่ก็ตามที่เรา ไม่มีความซื่อสัตย์ต่อการ มีสำนึกที่บริสุทธิ์ เราจะไม่สามารถรับใช้ได้ แต่ความซื่อสัตย์ที่เราบอกบาบาในทุกเรื่อง บอกทั้ง งานรับใช้ ที่เราทำ บอกถึงความอ่อนแอที่เรามี ก็จะกลายเป็นนิสัย ที่เราจะไม่ทำตามใจตนเอง และนี่คือวิธีการที่เรารับใช้ตนเอง ไปพร้อมๆกับงานรับใช้ผู้อื่น เราจึงค่อยๆกลับมาอ่อนหวาน กลับมาบริสุทธิ์ กลับมาเต็มไปด้วยทุกคุณธรรมมากขึ้นเรื่อยๆ ค่อยๆจบสิ้นความอ่อนแอ ไปด้วยเช่นกัน ดังนั้น ในเวลานี้ เป็นช่วงเวลาลอยต่อ ที่เราต้องระมัดระวังอย่างยิ่ง ทุกสิ่งที่ผ่านไปนั้นมีคุณค่าอย่างที่สุด เพราะนี่คือยุคแห่งการบรรจบพบกัน ที่เราสร้างโชคด้วยความเข้าใจ ด้วยปัญญา ผู้คนในโลกเขาก็มีความปรารถนาที่จะทำในสิ่งที่ดี เมื่อถึงวัยแก่ชรา วัยปลดเกษียณ เขาก็ปล่อยวางจากสิ่ง ที่เขาครอบครองความสัมพันธ์บ้านครอบครัวธุรกิจ ละทิ้งกิเลสเพื่อไปสู่ชุมนุม กับกูรู กับผู้รู้ แต่มิตรเหล่านั้นไม่ได้ให้อะไรกับเขาเลย แต่เขาก็ ทำบาปน้อยลง แต่เขาไม่สามารถจะจบสิ้นการกระทำบาปได้ ไม่สามารถจะปล่อยวางจากกิเลสได้อย่างแท้จริง แต่ก็ยังดี ทำบาปน้อยลง แต่แต่ลูก พ่อได้มาให้ความรู้ ในช่วงเวลาน้อยนิดนี้ ทำให้ลูกเข้าใจ ลูกจำเป็นต้องไตร่ตรอง ควงคงจักรแห่งการสำนึกในตนเอง นำความรู้ทั้งหมด ไปใช้ในการดำเนินชีวิตขณะที่มีการจดจำพ่อด้วยความเข้าใจ เพื่อจะเปลี่ยนบาป ให้กลายเป็นบัญชีบุญ เปลี่ยนสันสกาที่เป็นเช่นกิเลส เป็นสันสกาเช่นพระเจ้า จบสิ้นภาระบ่วงพันธะ ที่อยู่บนศีรษะของเรา เราจึงกลายเป็นคามาโยคี ที่มีทุกการกระทำในการจดจำระลึกถึง ไม่ใช่เฉพาะผู้ที่แก่ชรา ที่จะต้องจดจำพ่อ เวลานี้ เป็นเวลาของทุกดวงวิญญาณ คำสอนนี้ เป็นไปสำหรับทุกคน ทุกดวงวิญญาณต้องปลดเกษียณ เพราะเป็นเวลาสุดท้าย แม้ขณะที่อยู่ที่บ้านกับครอบครัว เราก็สามารถทำให้ตนเองนั้นมีค่าต่องานรับใช้ของบาบา เมื่อเราใส่ใจต่องานรับใช้ งานรับใช้ที่ไม่มีขีดจำกัด เราก็ตัดบ่วงพันธะ ได้โดยอัตโนมัติ มันมีวิธีมากมายในงานรับใช้ เพียงแต่ลูกเข้าใจ ลูกก็หาวิธีการที่จะรับใช้ได้ทุกรูปแบบ ได้ทุกแง่มุม รับใช้ได้กับทุกคน เมื่อมันเป็นธุรกิจ ถ้าลูกนั้นเป็นนักธุรกิจทางจิต ลูกก็จะไม่นอนระหว่างวัน ลูกจะเฝ้าแต่หารายได้ ทำงานรับใช้มากแค่ไหน ให้คุณประโยชน์มากเพียงใด ก็สะสมรายได้มากเพียงนั้น และยิ่งเราใส่ใจมากเพียงใด ไม่ว่างเว้นในงานรับใช้ ก็จะกลายเป็นสันสกา กลายเป็นนิสัย และในที่สุด เราจะสามารถทำงานรับใช้ได้อย่างคล่องตัว ง่ายดาย ไม่เหน็ดเหนื่อย ยิ่งทำก็ยิ่งมีความสุข ขณะเดียวกัน เราก็ค่อยๆกลับมาอ่อนหวาน มากขึ้น มากขึ้น และจบสิ้นความอ่อนแอไปในที่สุด จะเห็นว่าตัวอย่างของสีกิษณะนั้นเต็มไปด้วยคุณธรรม ก็เพราะเขาทำงานรับใช้อย่างมากมายนั่นเอง ด้วยงานรับใช้เท่านั้นที่เราจะกลับมาเต็มด้วยคุณธรรมได้ เพราะงานรับใช้ คือการกระทำที่มาจากพื้นฐานของความบริสุทธิ์ และการให้ประโยชน์อย่างแท้จริง การกระทำนั้น จึงทำให้เรานั้นนำความรู้ที่บาบาให้มาใช้ ยิ่งนำมาใช้มากเพียงใด เราก็จะจบสิ้นสันสกาที่มาจากการกระทำที่เป็นบาป ที่ไม่บริสุทธิ์ เอาประโยชน์ เปลี่ยนกลายเป็นการกระทำที่บริสุทธิ์ และให้ประโยชน์แทน บัญชีบาปก็จบไป บัญชีบุญก็เพิ่มพูนขึ้น และเมื่อเรามีพลัง เราทำงานรับใช้ทางจิต อย่างทรงอำนาจ เราก็จะทำให้ผู้อื่นนั้นกลับมามั่งคั่ง สุขภาพดี มีชีวิตที่ยืนยาวเช่นเดียวกันกับเรา เพราะเราเป็นเช่นพ่อ เราเข้าใจท่าน เราเป็นของท่าน เราจึงรับผิดชอบในการเติมเต็มความรักของท่าน ด้วยการทำให้ผู้อื่นตระหนักรู้จักพ่อ เชื่อมโยงกับท่าน เพื่อที่เขาจะได้รับมรดกเช่นเดียวกันกับเรา เขาจะกลับมารักท่าน และความรักนี้เอง จึงเปลี่ยนสภาพที่เป็นเช่นนรก ให้กลายเป็นสวรรค์ ความรักสร้างโลก เพราะเราใช้ความรักในทุกการกระทำ จงอธิบายภาพของต้นไม้ ให้เห็น ราชวงศ์ของบรามิน เริ่มจากบรามา แล้วให้เห็นว่ามีการเดินทางอย่างไร การเดินทางของดวงวิญญาณ จากไม่บริสุทธิ์ กลับมาบริสุทธิ์ จากน่าเกลียด กลับมาสวยงาม ด้วยความเข้าใจ ด้วยความรู้ ด้วยความรัก เมื่อลูกนั้นเข้ามาสู่การหล่อเลี้ยงของพระเจ้า สภาพของลูกก็เปลี่ยนไป ครอบครัวของพระเจ้าผ่านพ่อบรามา ผู้ที่เป็นบุคคลธรรมดา พระเจ้ามาหล่อเลี้ยงเราผ่านผู้นี้ เราจึงราวกับอยู่ในคอกวัว พอบรามาเป็นวัว เราก็เลยอยู่ในคอกวัว อยู่ในการดูแลของท่าน ขอให้มีศรัทธานี้ ในเวลานี้ โลกเก่ากำลังจะถูกทำลาย และโลกใหม่กำลังจะมีการก่อตั้งขึ้น เช่นเดียวกัน เราก็ต้องละวาง จากร่างเก่า โลกเก่า ความสัมพันธ์เก่า เราจะละวางได้อย่างแท้จริง และมีการสร้างในสำนึกใหม่ เราจำเป็นต้องมีความเข้าใจ นั่นคือ เราต้องศึกษาอย่างดีมาก ยิ่งมีความเข้าใจมากเพียงใด ไตร่ตรองความรู้ นำความรู้มาใช้ในการดำเนินชีวิต เราก็จะมีความสุขมากเพียงนั้น ดังนั้นเราจึงต้องตื่นในเวลากลางคืน เพื่อที่จะ ฝึกฝนในการไตร่ตรองในการจดจำบาบา ถ้าเรานอน ในการจดจำลึกถึง บาบาก็จะปลุกเราในเวลา ที่ควรจะต้องตื่นนะ และบาบาก็ให้เห็นว่า ถึงแม้ดวงวิญญาณนั้น จะเข้าไปสู่ กิ่งก้านและใบ ส่วนต่างๆของต้นไม้ แต่เมื่อถึงเวลาของการก่อตั้ง พวกเขาจะ เข้ามา สู่เมล็ด ถึงแม้เขาจะอยู่ในกิ่งก้านของศาสนาใด ถ้าเขาเคยเป็นเมล็ด เขาก็จะกลับคืนสู่เมล็ด ถ้าเขาเป็นส่วนหนึ่งของกิ่งก้าน เขาก็จะคงอยู่ในกิ่งก้าน และรับการหล่อเลี้ยงจากเมล็ด ในรูปแบบที่แฝงตัว ผ่านลูกๆนั่นเอง จงตระหนักว่า ลูกนั้นเป็นของชิปบาบา เป็นลูกของผู้สร้าง ลูกคือนายของโลก ลูกเป็นลูกของพ่อผู้สร้างสวรรค์ และเมื่อลูกนั้นมีสติปัญญาที่เข้าใจ ลูกก็จะมีความสุข และชี้หนทางให้กับผู้อื่นด้วยเช่นกัน ในขณะที่อยู่ในงานรับใช้ ลูกก็มีรางร้ายด้วย จงบอกกับบาบา บอกกับบาบาถึงงานรับใช้ วิธีการในการทำงานรับใช้ บาบาก็จะพอใจ แล้วก็รู้ว่าลูกนั้นสนใจในงานรับใช้ ถ้าลูกไม่บอกกับบาบา ลางร้ายก็จะดึงลูกไป ภัยพิบัติกำลังจะมา แต่ลูกก็ยิ่งไปสู่ความก้าวหน้า ผู้คนจะมีการวางเฉยมากขึ้น เมื่อเขาอยู่ในที่เผาศพ เขาปรารถนาที่จะปลดบ่วงพันธะของพวกเขา มันจึงเป็นเวลาที่เราจะต้องทำให้ชีวิตของเรานั้นกลายเป็นเช่นเพชร ไม่ไล่ตามเปลือกหอย สติปัญญาของเราควรเฝ้าที่จะอยู่ในการจดจำและงานรับใช้เสมอ และมันก็จะมีการพัฒนาตนเอง และเมื่อเราพัฒนา เราก็จะทำให้ผู้อื่นนั้นเห็นเป้าหมาย เราที่มีความกล้าหาญในงานรับใช้ ผู้ที่มีใจกว้าง มีความรู้และโยคะ เราก็จะทำให้เกิดการขยายตัวในงานรับใช้ จำนวนของลูกก็จะเพิ่มมากขึ้น ยิ่งมีการขยายตัวในงานรับใช้มากแค่ไหน ก็จะมีการจบสิ้นหนทางของความเลื่อมใสมากเพียงนั้น จงอธิบาย ทำให้ผู้คนนั้นรู้ว่าการได้รับสถานภาพของเหล่าเทพนั้น เขาได้รับมาได้ด้วยวิธีใด แต่สิ่งที่สำคัญ คือต้องเข้าใจละคร ตระหนักให้ได้ว่าอะไรที่เกิดขึ้นแล้วในอดีต เป็นสิ่งที่ดี ใส่ใจและระมัดระวังต่ออนาคต เพื่อให้แน่ใจว่าทุกขณะในปัจจุบัน ไม่ว่าจะมีพายุใดเข้ามาในชีวิต เราจะไม่ทำบาปผ่านประสาทสัมผัส เราจะต้องมั่นคงในการจดจำเพียงบาบาผู้เดียว จิตใจของเราจะต้องมั่นคงอยู่กับท่าน อยู่กับปัจจุบัน มายานั้นมีพลังอย่างมาก เธอจะไม่ปล่อยเราไว้เพียงลำพังหรอก เพราะว่ายิ่งเราอยู่ในการจดจำบาบา เราก็จะเห็นมายา เราก็จะเห็นพลังของมายา และสัมผัสกับพวกเขาได้ง่ายดายมากเพียงนั้น แต่ผู้ที่มีปัญญา ก็จะเป็นไปเพื่อจบสิ้นมายา และเป็นของบาบามากขึ้น แล้วนั่นคืองานรับใช้ ที่เราจะทำได้มาก ได้มากเท่าที่เราต้องการ แล้ววันนี้เราต้องทำอะไรคะ เพื่อบรรลุเป้าหมาย เราต้องให้ความใส่ใจในระหว่างวัน ขณะที่เราต้องหล่อเลี้ยงร่างกายด้วยอาชีพด้วยภารกิจของเรา เราก็ต้องทำงานรับใช้ทางจิตด้วย ตั้งหลักในตอนเช้าและตอนเย็น ที่เรานั้นจะอยู่ในการฝึกฝน เพื่อทำให้ชีวิตของเราตลอดทั้งวันนั้นเป็นอิสระ จากโซ่ตรวนของราวัน และกลายเป็นชีวิตที่เป็นเช่นเพชร และเราก็จะปลดปล่อยทุกคนจากโซ่ตรวนของราวันด้วยเช่นกัน จงใส่ใจอย่างสม่ำเสมอ ว่าทุกขณะของเรานั้น ปัจจุบันเป็นไปเพื่ออนาคต เราไม่ได้มีการกระทำที่เป็นบาปใด ผ่านอวัยวะประสาทสัมผัส ขจัดนิสัยที่เป็นเช่นปีศาจ ด้วยการนำสิ่งที่บาสอนมาใช้ในการดำเนินชีวิต ในความคิดคำพูดและการกระทำ และนี่เอง เราจึงได้รับประกาศนียบัตรของความพอใจ ที่มาจากการฝึกฝนอยู่ในทาปเซีย และมีการกระทำตามสีหมัด ที่เราจะได้รับที่เราจะให้ประโยชน์ต่อตนและคนอื่น เป็นงานรับใช้ที่แท้จริง กลับมาทัดเทียมพ่อ อยู่กับความพอใจ และทำให้ผู้อื่นพอใจ เพราะเรานั้นรู้ค่า ในทุกขณะ รู้ค่าของการกระทำ รู้ค่าของเวลา จึงทำให้ทุกการกระทำของเรานั้นมีคุณค่า ในงานรับใช้ของบาบา โอมชานติขอบคุณบาบา ขอบคุณจากหัวใจของฉัน ที่ทำให้ฉันนั้นเข้าใจท่าน เข้าใจตัวเอง แล้วกลายเป็นของท่าน เพื่อรับผิดชอบต่อความรักที่ท่านมีให้ กลายเป็นเครื่องมือในงานรับใช้ที่ไม่มีขีดจำกัด ที่ทุกย่างก้าว ทุกลมหายใจ ทุกการกระทำเป็นไปด้วยความเข้าใจ รู้ค่า จึงนำมาซึ่งคุณประโยชน์ ในช่วงเวลาสั้นๆนี้ ในยุคแห่งการบรรจบพบกัน ฉันจึงเฝ้าแต่มีความสุขเสมอจากความเข้าใจ ขอบคุณบาบา ขอบคุณครอบครัวที่แสนหวาน ขอบคุณการหล่อเลี้ยงของท่านด้วยความรู้และความรัก โอม ชานติ
चमन है, मस्त पवन है, महका चमन है, बेला है मंगल मिलने की। मन पंछी तू उड़ जा वतन में, रुत है ये प्रभु मिलने की। मन पंछी।